แล้วก็ตอนนี้ถังเบียร์ก็อยู่กับเราแล้วที่ Music Box นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีชาวเชียงราย และก็สวัสดีดีเจพี่ทิปปี้นะครับ มาเจอกันอีกแล้ว
ถูกต้องเราเจอกันบ่อยๆนะคะจะได้อบอุ่นค่ะว่าวันนี้เชียงรายหนาวมากถังเบียร์
อ้าวเขาทำไมเป็นหวัด
<laughs> ใช่อยากจะแบ่งความหนาวเย็นไปให้ที่กรุงเทพมากเลยอ่ะนะคะ
รับเลยครับที่กรุงเทพนี่ร้อนๆหนาวๆแถมฝนตกมั่วไปหมดเลยอากาศ
แสดงว่าฝนตกทั่วประเทศไทยแน่นอนนะคะอ่ะถังเบียร์เรามาคุยกันนิดนึงนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่ มีโอกาสได้เห็น เอ็ม วี เพลงนี้แล้วว่า Shut Up and Dance นะคะ ฮัลโหล
ครับ
ถังเบียร์อยู่ไหมคะ
ถูกครับ
<laughs> สงสัยฝนตกนะสัญญาณแบบว่าขาดขาดหายหายได้ข่าวว่าถังเบียร์นะคะมีส่วนร่วมกับซิงเกิลนี้แล้วก็ เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยยังไงบ้างอะจ๊ะ
ก็ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับผม reference เพลงครับตัว
ค่ะ
dancer ครับ reference เอ็ม วี รวมถึงเรื่องราวใน เอ็ม วี ตัวละครใน เอ็ม วี เนื้อเพลงรวมถึง
โอ้โห
ครับ costume เสื้อผ้าหน้าผมด้วยครับ
โอ้โหนี่ทำเองหมดเลย <laughs> จะกลายเป็นโปรดิวเซอร์เองแล้วนะคะถังเบียร์
หมดฮะถ้าเต้นก็มีพี่ปั๊ม choreograph จากแดนมาเนียเป็นคนทำให้ครับ
อืมสุดยอดมากๆสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้นะคะแล้วก็พอปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี มาแล้วตอนนี้ผลตอบรับกับซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้าง Shut Up and Dance
ก็ happy แล้วก็ชื่นชอบครับแล้วก็รวมถึงมีแฟนเพลงใหม่ๆเข้ามาได้รู้จักทางเบียร์มากขึ้นด้วยครับ
อืมแล้วตอนนี้มีการตระเวนโปรโมทยังไงบ้างจ๊ะ
ก็มีการเดินสายโปรโมทครับรวมถึงแต่ว่าทางเบียร์ค่อนข้างคิวได้ยากนิดนึงเพราะว่าทางเบียร์มีเรียนด้วยเพราะตอนนี้ก็เรียนด้วยแล้ว
อืม ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ ยังไงนะยังไงนะโปรโมทยังไงนะจ๊ะสายสัญญาณขาดหายไป
แล้วก็มีไปเรียนครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยมีคิวโปรโมทค่อนข้าง ได้ได้ยากนิดนึงแต่ว่าก็วันไหนที่ว่างก็ไปโปรโมทครับ
อืมแล้วนี่แบ่งเวลายังไงอะเพราะว่าต้องเรียนด้วยใช่ไหมแล้วต้องมาทำงานเพลงแถมยังต้องจัดการกับเรื่องของความใฝ่ฝันของตัวเองด้วยทั้งเต้นทั้งร้องแล้วก็เรียนแบ่งเวลายังไงบ้างอะจ๊ะ
ก็ต้องใช้เวลาที่ว่างทุกนาทีให้เป็น ประโยชน์ที่สุดอะครับที่เหมือนแบบเรียนแค่ครึ่งวันอีกครึ่งวันโอเคเดินสายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยอะสำหรับเด็กและก็เยาวชนเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะถังเบียร์จะเป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยอยากให้ถังเบียร์พูดให้กำลังใจแล้วก็ให้ให้โอวาทได้ไหมอะ
หนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ คือเอ่อบอกกล่าวกับเด็กๆนะคะพรุ่งนี้วันเด็กแห่งชาติแล้วอยากจะให้น้องถังเบียร์พูดกับเด็กๆหน่อยจ้า
อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับน้องๆรวมถึงเด็กๆเล็กๆเด็กๆน้อยๆนะครับก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่มากๆครับเชื่อฟังครับไม่ดื้อไม่ซนที่สำคัญคือ ทุกคนต้องตั้งใจ ทำทุกๆอย่างที่เป็นความฝันของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
อืมเหมือนกับค่ะ
ผมเชื่อว่าเด็ก ความสามารถแน่นอน ทุกคนที่ฝันแล้วก็คนที่ล้ม
อืม
ก็อยากให้ทุกคนล้มอย่าล้มนานรีบๆลุกขึ้นมาเด็กๆน้อยๆ
อืม ค่ะ จะได้เดินตามความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่ถังเบียร์ด้วยนะคะ
นี่ก็ฝันมาตั้งแต่เด็กนะว่าอยากจะเป็นนักร้องตั้งแต่สามขวบเนี่ยเริ่มร้องเพลงแล้ว
โอ้จริงเหรอ เก่งมากเลยอ่ะสามขวบร้องเพลงแล้วก็ใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องวันนี้ความฝันเป็นจริงแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะถังเบียร์
ครับก็ก็อย่างที่ทางเบพูดไปเมื่อกี้แหละคือเหมือนอยากให้ทุกคนโฟกัสมันให้มากๆแล้วก็เดินเดินเดินตามสิ่งที่เราโฟกัสไว้ให้ถูกครับล้มบ้างล้มนานลุกรีบๆลุกขึ้นมาครับ
ค่ะ อืม อืมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากเลยนะคะแล้วก็พยายามเติมกำลังใจให้กับตัวเองน้องๆนะคะก็ลองเอาอย่างพี่ถังเบียร์นะคะจะได้มีอนาคตที่สดใสแล้วก็เดินตามความฝันของตัวเองได้ด้วยส่วนซิงเกิลนี้ Shut Up and Dance ถ้าเกิดว่าน้องๆฟังแล้วอยากจะ dance ตามพี่ถังเบียร์ดาวน์โหลดได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
มาดาวน์โหลดได้แล้วครับผมทาง เอ็ม วี นะครับรวมถึงตัวเพลงนะ เอ็ม วี ก็สามารถไป search ดูได้ที่ YouTube นะครับที่
ค่ะ
Shut Up and Dance ครับเว้นวรรค T U N G B E E R ครับผมแล้วก็เพลงเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจันสี่เก้าสอง
ค่ะ
สองสองสองโทรออกสามเจ็ดครับหรือว่าดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน itunes deezer kkbox และ qikplay ครับแล้วก็อย่าลืมมาติดตามถังเบียร์นะครับแล้วก็ติดตามถังเบียร์เลยอัปเดตข่าวสารทุกๆอย่างประจำวันของถังเบียร์รวมถึงตารางงานด้วยได้ที่
ค่ะ
Twitter แล้วก็ Instagram นะครับ ไอ ดี ที บี underscore
อืม
T U N G B E E R ครับถังเออ ที บี underscore ถังเบียร์ครับผม
ค่ะน้องๆคนไหนที่อยากจะ follow นะคะแล้วก็ตามติดชีวิตของถังเบียร์นะคะว่าโปรแกรมชีวิตมีอะไรบ้างพร้อมกับซิงเกิลใหม่ๆของถังเบียร์ด้วยก็ติดตามได้นะคะ follow กันได้เลยนะคะซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เป็นเพลงแบบจังหวะแบบ dance เลยเนาะเต้นกระจายเลยจะมีซิงเกิลอื่นที่เป็นงานเพลงช้าๆบ้างไหมหรือว่าจะมีการปล่อยซิงเกิลต่อมายังไงบ้างจ๊ะ
วันนี้กำลังคุยกับทางโปรโมเตอร์อยู่ครับว่าเราอยากทำเพลงอะไรออกมาแน่นอนว่าถ้าไม่ผิดคาดนะ
ค่ะ
ประมาณกุมภาพันธ์เราก็จะได้ฟังอีกหนึ่งเพลงแล้วครับจากถังเบียร์ครับ
เดือนหน้าแล้วกุมภาพันธ์นะคะ ต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวไหนต้องติดตามกันต่อไปนะคะ follow up กันเลยนะคะกับถังเบียร์นะคะตาม ไอ จี นะคะ Twitter นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดได้ เอ็ม วี ก็ YouTube เนาะเข้าเข้าไปดูได้เลยเนาะแล้วก็ส่วนการดาวน์โหลดก็พี่ถังเบียร์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอยากจะให้ถังเบียร์ฝากซิงเกิลนี้กับแฟนคลับของ Music Box ที่เชียงรายหน่อยค่ะ
ฝากซิงเกิล Shut Up and Dance กับอ้อมอกอ้อมใจของคนเชียงรายด้วยนะครับ
อ้อมอกอ้อมใจเลยนะ
น้อยๆคนหนึ่งที่เดินตามความ
<laughs>
วันเด็กไงวันเด็กไงแต่แหม่ยังเด็กอยู่ยี่สิบ
ใช <laughs>
นะ
ค่ะ
อยาก คนเป็นกำลังใจให้ถังเบียร์นะครับแล้วก็รวมถึง ติดตามผลงานถังเบียร์ด้วยแล้วก็สนับสนุนของแท้นะครับยังไงก็
ค่ะ
กำลังใจให้ด้วยเพราะว่าก่อนเราจะได้มาเพลงนึงเนี่ยมันลำบากมากๆเลยก็
อืม
มีจุดยืนตรงนี้ได้ก็มาจากแรงสนับสนุนของทุกๆคนที่ให้กำลังใจพวกเราครับ
ค่ะ น่ารักมากๆสำหรับถังเบียร์นะคะ เราก็จะ follow แล้วก็ให้กำลังใจถังเบียร์ต่อไปนะคะ ส่วนซิงเกิลนี้ Shut Up and Dance นะคะ หลายคนก็ชื่นชอบมากๆ อย่าลืมนะ อย่าดูอย่างเดียวนะ ไปฝึกท่าเต้นเหมือนกับถังเบียร์ด้วย <laughs> เพราะว่าถังเบียร์เต้นเก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนซิงเกิลต่อไปจะได้ฟังกันประมาณเดือนหน้ากุมภาพันธ์ เราจะรอลุ้นนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจถังเบียร์ตลอดไปเลยนะคะ
ครับพี่ติ๊ปปี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณถังเบียร์มากนะคะ สวัสดีค่ะ